Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูประแจปอนด์นะครับของผมนะครับก็จะพามารีวิวนะครับแล้วก็มาให้ดูวิธีการใช้งานด้วยนะครับก็ในที่นี้เนี่ยส่วนมากเขา เรียกได้หลายหลายภาษานะครับส่วนมากบ้านเราก็จะเรียกประแจปอนด์นะครับ หรือว่าประแจทอร์คก็เรียกได้นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับของผม ที่บ้านผมมันมี2ไซส์นะครับอันนี้เป็นไซส์4หุ่นนะครับก็ค่าของนี้เนี่ยเจ้าตัวใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ค่าเจ้าตัวใหญ่เนี่ยจะเป็นค่าฟุตปอนด์กับกิโลกรัมปอนด์นะครับ นี่นะครับก็ เจ้าตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ที่ใช้กับลูกบล็อก4หุ่นนะครับ ค่าก็จะมี2ค่านะครับค่าฟุตปอนด์กับกิโลกรัมปอนด์นะครับนี่นะครับ ส่วนเจ้าตัวเล็กเนี่ยผมเพิ่งสั่งมาใหม่นะครับจาก Shopee นะครับใช้ลูกบล็อก2หุ่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้ก็ให้ดูนะครับเพราะเจ้าตัวนี้เนี่ย ถามว่ามันก็ใช้ได้นะครับกับมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่ามันต้องแปลงค่านะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นค่านิวตันเมตรแล้วนะครับของที่ว่าใช้กับค่าของ Honda นะครับหรือว่าของ Yamaha นะครับก็ จะเอามาใช้กับ รถเครื่องนะครับหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูแบบใกล้ๆนะครับอันนี้ ค่าข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นกิโลกรัมเซนติเมตรนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ย นิวตันเมตรนะครับนี่นะครับนิวตันเมตร ก็ค่าก็จะเริ่มต้นที่5นะครับ5นิวตันเมตรถึง25นิวตันเมตรนะครับ ก็ผมได้ร่างไว้แบบนี้นะครับก็ดูตามนี้เลยนะครับ เผื่อ เพื่อนๆจะไป ตั้งค่าถูกนะครับ นี่นะครับ ค่าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการจะปรับค่าเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็เพื่อนๆสังเกตเจ้าตัวนี้นะครับมันจะหมุนได้นะครับแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับ นี่นะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เราก็ ใส่ลูกบล็อก นะครับตามที่ว่าเราจะใช้นะเบอร์อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นลูกบล็อก2หุ่นนะครับ พอเรา จะขันเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าค่าที่ว่าเราจะขันเนี่ยมันค่าเท่าไหร่นะครับสมมุติว่าผมจะ ตั้งที่11นิวตันนะครับเราก็คลายน็อตล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุน เข้าไปที่11นะครับ11มันมีค่าอยู่นะครับนี่นะครับเราก็พยายามหมุนให้เจ้าตัวตรงนี้เนี่ยข้างใต้ตรงนี้เนี่ยให้มันตรงที่11นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับผมจะยกตัวอย่างกับไม้บรรทัดนะครับพยายามเน้นตรงนี้นะครับนี่นะครับ ขีดเจ้าตัวตรงนี้นะครับนี่นะครับ เพราะเราหมุนมันก็จะขยับขึ้นนะครับขยับขึ้นขยับขึ้นเองนะครับนี่นะครับก็ ข้างใต้ของตัวหมุนตรงนี้เนี่ยเราหมุนให้มา นี่สมมุติว่ามันอยู่ค่าข้างล่างนี้นะครับ เราหมุนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะครับให้มันตรงกับเจ้าตัว11นิวตันนะครับนี่นะครับมันก็จะได้ค่า11นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็มันจะได้11นิวตันนะครับนี่นะครับเลข0นะครับมันตรงกับ11นะครับนี่นะครับขีดข้างล่างที่ผมบอกนะครับ ขีดมันจะเป็นหยักแบบนี้นะครับ หยักแล้วก็ขึ้นมานะครับ นี่ก็จะได้ค่า11นิวตันนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะเอา10เนี่ย10นิวตันเนี่ยมันไม่มีนะครับก็ วิธีดูก็ง่ายๆนะครับ ก็เราดูค่าหลักแบบนี้ก่อนนะครับ ค่าหลักตรงนี้เนี่ยมันเป็น5นะครับแล้วก็ก่อนจะถึง7เนี่ยมันก็น่าจะเป็น6ตรงนี้นะครับ ก็ มันมีสเกลรองอยู่นะครับนี่นะครับสเกลรองนะครับ ก็สเกลรองเนี่ยมันก็จะ ขีดหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้1นิวตันนะครับ นี่นะครับ 0.1 นะครับพูดผิดนะครับ 0.1 นะครับ 0.2 0.3 นะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ 0.4 0.5 นะครับนี่นะครับ พูดผิดนะครับค่าหนึ่งมันจะเป็น2นะครับ 0.2 นิวตันนะครับ ถ้าสมมุติว่า เรา เมื่อกี้เราบอกเมื่อกี้ว่าเราจะได้11นะครับถ้าเราอยากได้10เราก็ต้องปรับให้มันแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ เราหมุนให้อยู่ที่9ก่อนนะครับนี่นะครับอยู่ที่9นะครับ นี่นะครับพอ มันได้9ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็หมุนต่อไปนะครับ1นะครับ2นะครับขีด1เท่ากับ2นะครับ เท่ากับ 0.2 นะครับ 0.2 0.4 0.6 0.8 แล้วก็10นะครับนี่นะครับก็จะเป็น10นิวตันเมตรนะครับมันก็จะอยู่เลข5นะครับ มันก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างเลข9กับเลข11นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะได้ ค่า10นิวตันเมตรนะครับก็วิธีการปรับก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็ลองไปค้นหาในช่อง YouTube หลายๆช่องก็มีสอนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างวิธีการขันนะครับ นี่นะครับ ในที่นี้ผมมีเจ้าตัวนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะขันเจ้าตัว น็อตตัวนี้นะครับน็อตฝาสูบนะครับ ค่าแรงขันผมจะตั้งที่6 นิวตันเมตรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนให้มันขึ้นได้เลข5ก่อนนะครับแล้วก็หมุนต่ออีก5นะครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ลองทำให้ดูนะครับ นี่นะครับเราหมุนให้มันอยู่เลข5ก่อนนะครับ ทีนี้เราหมุนต่ออีกครับ2นะครับ4 6 8 10นะครับมันก็จะได้6 นิวตันเมตรนะครับเพราะขีดหนึ่งมันมีค่า0.2นะครับทีนี้เราก็ล็อกตูดข้างหลังนี้นะครับ นี่อันนี้น็อตผมคลายแล้วนะครับทีนี้เราจะหมุนไปให้สุดนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาลองขันกันดูนะครับ ใส่ลูกบล็อกเข้าไปนะครับ มาลองดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราต้องดึงช้าๆนะครับเพราะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเกรดของธรรมดานะครับมันจะได้ยินเสียงเบาๆนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะกระดิกนะครับก็สังเกตให้ดีนะครับ นี่นะครับก็แสดงว่ามันได้ค่านะครับถ้ามันกระดิกตรงนี้เนี่ยแล้วก็มันได้ยินเสียงแสดงว่ามันได้ค่าที่ว่าเราตั้งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะลองอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันจะกระดิกตรงนี้นะครับ ถ้ามันเสียงมันเบาก็สังเกตจากตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆสังเกตว่ามันเหมือนมันจะหักข้อตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็แสดงว่ามันได้ค่าแล้วนะครับ นี่ก็วิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะเสริมให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองขันที่ เจ้าตัว รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขันค่าให้มันเยอะนะครับ ค่าเยอะเนี่ยมันก็จะมีเสียงดังมากขึ้นครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ อันนี้ผมจะลองมาขันเจ้าตัวนี้นะครับนี่ผมได้คลายไว้แล้วนะข้อควรระวังนะครับเราไม่ควรคลายเจ้าตัวประแจกับประแจปอนนะครับเราคลายกับอย่างอื่นนะครับเพราะประแจปอนเนี่ยเรา มีไว้เอาไว้เพื่อขัน น็อตที่ว่าได้มาตรฐานอย่างเดียวนะครับเราไม่ควรขันออกด้วยประแจปอนนะครับ ก็อันนี้ผมคลายออกแล้วนะครับ นี่นะครับคลายออกแล้ว ทั้งคู่แล้วนะครับทีนี้ ผมจะตั้งสเกลไว้ที่15 นิวตันนะครับ15เราก็หมุนที่ให้มันตรงขีดที่15เลยนะครับ นี่นะครับได้แล้วนะทีนี้เรามาดูนะค่ามันเยอะเนี่ยเสียงมันก็จะดังขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับเราก็ค่อยๆดึงนะครับ นี่นะครับ ก็แสดงว่ามันได้ค่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวอีกอันหนึ่งนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ได้ค่าทั้งคู่เลยนะครับค่าแรงขันก็15นิวตันเมตรนะครับก็ อันนี้ผมแค่จำลองนะครับที่จริงมันไม่ใช่ค่านี้นะครับแค่จำลองว่าวิธีการใช้งานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิวเจ้าตัวประแจปอนด์นะครับหรือว่าประแจทอร์คนะครับแล้วก็ ให้ดูวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์ว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ